ไพ่มีพลังลึกลับหรือเปล่า ไพ่แบบมีวิญญาณอาศัยอยู่ไหม รับกรรม รับเคราะห์แทนลูกดวงไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนุชนะคะทาโรต์กับนุชสิค่ะวันนี้นะคะ ไม่ได้จะมารีวิวไพ่หรือว่าเปิดไพ่อะไรนะคะ วันนี้นุชจะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่นั่นเองค่ะ ก็ในช่วงนี้นะคะมีแบบนักอ่านไพ่มือใหม่เนี่ยเข้ามาในวงการเยอะมากๆเลยนะคะ จากแบบกลุ่มหรือว่ากลุ่มที่แบบนุชได้อยู่นะคะ ก็คือตั้งแต่ต้นปีมาเนี้ยเพิ่มมาแบบหลักพันเลยละค่ะ ก็เลยคิดว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อตอบคำถามหลายๆคำถามที่ว่าเราได้รับมาจากทั้งลูกเพจที่เราดูดวงด้วย แล้วก็คำถามจากแบบสมาชิกท่านอื่นในกลุ่มที่นุชแบบรวบรวมมาเป็นคำถามที่พบบ่อยสำหรับแบบคนอ่านไพ่ในช่วงแรกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบคำถามที่ค้างคาใจสำหรับเราไม่ได้ดูไพ่ก็ได้แบบรู้ไว้ก็แบบจะได้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับไพ่ยิปซีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ข้อแรกนะคะไพ่ยิปซีเนี่ยคืออะไรประวัติเนี่ยนุชขอข้ามตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยก็มีหาอ่านกันได้ตามเว็บไซต์อะเนาะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ไพ่ยิปซีเนี่ยนุชเชื่อว่าทุกคนน่ะก็ต้องแบบไปหาอ่านศึกษาในหนังสืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะเนาะ ก็ประวัติเนี่ยว่าแบบเริ่มต้นมาได้ยังไงใครเป็นคนคิดค้นเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ เราข้ามตรงนี้ไปดีกว่าค่ะ มาที่ความแม่นของไพ่นะคะมาเริ่มว่าไพ่เนี่ยจะพยากรณ์หรือว่าทำนายจากอะไร ไพ่มีพลังลึกลับหรือเปล่า ไพ่แบบมีวิญญาณอาศัยอยู่ไหม ทำให้แบบเฮ้ยถ้าดูดวงไปเนี่ยเราจะแบบโดนดูดวิญญาณไหม โดนแบบใครแบบส่งผีมาดูที่บ้านหรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็ คำทำนายที่ไพ่เปิดออกมาเนี่ยมาจากจิตใต้สำนึกของเราค่ะ อันนี้นะคะขอบอกก่อนว่าสิ่งที่นุชพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% หรือว่าจะไม่ถูกต้องเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าไพ่ยิปซีเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ไม่ได้ถูกต้องตามแบบหลักวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถแบบหาคำตอบที่เป็นรูปธรรมได้นะคะ ทุกอย่างคือมาจากแบบนามธรรมประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่หลายๆคนนักพยากรณ์เนี่ยเจอ ประสบมานะคะ ก็ ในความคิดของนุชแล้วก็จากการที่ศึกษามาเขาบอกว่าไพ่เนี่ยเหมือนเป็นการที่เราเนี่ยเวลาเราหยิบไพ่เนี่ยมันจะมาจากจิตใต้สำนึกของเรา คือไพ่ทุกอย่างเนี่ยมันจะคว่ำไว้ใช่ไหมคะ เราไม่รู้หรอกว่าหน้าไหนคืออะไร ก็จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยก็จะแบบว่า หยิบมันออกมาว่าเอ๊ะเราเนี่ยแหละจะต้องหยิบไพ่ใบนี้ใบนี้ออกมานะ แล้วทุกครั้งเชื่อไหมคะไพ่เนี่ยจะแม่นมากในการเล่าเรื่องของเหตุการณ์อดีตที่ส่งผลมา จนถึงปัจจุบัน อดีตก็คืออดีตอันไกล อดีตอันใกล้ ตรงนี้เนี่ยจะแม่นยำมากๆ อาจจะไพ่ยิปซีเนี่ยจะเด่นในเรื่องของการแบบแสดงอารมณ์ด้วยนะคะทำให้หมอดูเนี่ยส่วนมากเนี่ยที่แม่นนะคะ จะสามารถพยากรณ์แบบช่วงอดีตที่ผ่านมาของลูกดวงได้อย่างแม่นยำว่าเขาประสบพบเจออะไรแนวไหนมาได้ ส่วนปัจจุบันก็สามารถที่จะพยากรณ์ได้เหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้เหมือนเป็นจิตของลูกดวงของคนที่มา ดูดวงเนี่ยเขาสื่อออกมา ส่วนอนาคตเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละคือจุดที่เป็นไฮไลท์ของไพ่ยิปซีนะคะ ก็คือว่าทำไมมันถึงแม่นยำล่ะ เพราะอะไร เพราะว่า คือในจิตของเราเนี่ยในเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดมาในอดีตเนี่ยมันเป็นรากฐานที่จะส่งผลให้คำทำนายในอนาคตอ่ะมันออกผลมาเป็นแบบนี้ อย่างเช่นเราถามว่าอ่ะ ไปสัมภาษณ์งานมาค่ะจะได้งานไหมในช่วงอดีตเนี่ยเราก็จะเปิดไพ่ในขั้นตอนของ หมอดูนะคะก็คือจะมีแบบว่าการเปิดไพ่ในแต่ละอดีตปัจจุบันอนาคตหรือว่าแต่ละคนแล้วแต่ที่สเปซที่เราเรียนมานะคะก็คือจะแตกต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือจะเป็นการแบบโครงสร้างที่ว่าอดีตเป็นยังไง ช่วงที่ผ่านมาที่เขาสัมภาษณ์เป็นยังไงนะคะและแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเป็นยังไงก็ได้ มันก็จะเหมือนแบบ สุดท้ายแล้วอ่ะคำตอบที่ว่าแม่นยำหรือไม่แม่นยำอ่ะมันเป็นเหมือนแนวโน้มความน่าจะเป็นของอดีตในสิ่งที่เกิดขึ้นไป แล้วก็มาจนถึงอนาคตว่าส่งผลมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรนะคะอย่างเช่นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าสมมติถามว่าปลายปีนี้จะสามารถออกรถได้ไหมรถยี่ห้อที่อยากได้นะคะ ก็ไพ่จะทำนายจากว่า สิ่งที่แบบว่าสถานะของการเงินลูกดวงตอนนี้ การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือว่าปัจจัยอื่นที่แบบมีมากระทบ ในดวงของดวงชะตาของคนนี้มันเป็นยังไงสุดท้ายแล้วผลจะออกแต่แนวโน้มเนี้ยนุชกล้าฟันธงเลยนะคะว่ามันไม่ได้แม่นยำ 100% ขนาดนั้นเพราะว่า ถ้าสมมติในช่วงที่เราถามเป็นต้นปีแล้วเราถามถึงระยะเวลาปลายปีเนี่ยมันอาจจะมีแบบการคาดเคลื่อนมีสิ่งอื่นหรือว่าการกระทำของลูกดวงเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็ได้แต่ในการทำนายณเวลานั้นเนี่ยเป็นการทำนายอ้างอิงจากสิ่งที่ลูกดวงปฏิบัติมาในอดีตว่าเขาเป็นคนยังไงการใช้จ่ายการเงินการเก็บออมหรือว่า แนวโน้มคนรอบข้างของเขาเป็นยังไงบ้างและเขามีโอกาสที่จะสามารถออกรถคันนี้ได้ไหมคือการทำนายเนี่ยมันเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะส่วน ความแม่นยำของไพ่เนี่ยกลับมาที่ว่า หมอดูบางคนใช้ไพ่แบบชนิดเดียวกันเลยนะไพ่เดียวกันแบบเดียวกันเป๊ะก็คือไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่เนี่ยแต่ทำไมบางคนถึงแม่นมากล่ะดูกับคนนี้แบบแม่นมากโหยบอกได้ละเอียดมากส่วนอีกคนนึงก็ไม่ค่อยแม่นแม่นบ้างไม่แม่นบ้าง นุชคิดว่านะคะในส่วนนี้มันเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์และการตีความของหมอดูในแต่ละคนนะคะ ไม่ได้จะบอกว่า หมอดูคนไหนเก่งไม่เก่งนะคะ มันอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องการทำนายเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็อยู่กับสถานการณ์ณตอนนั้นด้วย คือมันมีหลายปัจจัยมากๆเลยค่ะทุกคน มันไม่ได้แบบขึ้นอยู่กับว่าหมอดูคนนี้เท่านั้นอะขึ้นอยู่กับตัวสภาพตัวของลูกดวงด้วยนะคะ 1สภาพจิตใจของผู้ที่มาดูเลยค่ะว่าเขาพร้อมที่จะดูไหม ตอนนั้นเนี่ยเขามีสมาธิ มีแบบว่าความตั้งใจที่จะดูไหม ถ้าสมมติแบบ ไม่มีสมาธิขับรถหรือทำอย่างอื่นอยู่ อาจจะทำให้ผลการทำนายคลาดเคลื่อนไปก็ได้นะคะ 2 เกี่ยวกับประสบการณ์ของหมอดูก็คือตัวหมอดูนะคะ ก็หมอดูเนี่ยมีความชำนาญอย่างที่บอกไปว่ามีความชำนาญมากไหม มีความแม่นยำ มีประสบการณ์ในการดูเรื่องนี้มากไหมนะคะ แล้วก็ 3 ไพ่ค่ะ จริงๆไพ่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตายตัวอยู่แล้วอะ คือไพ่ก็มี 78 ใบ ถ้าพูดถึงไพ่ยิปซีนะคะ มี 78 ใบ แล้วก็ความหมายของไพ่ก็คือมีแบบครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ที่ว่าหมอดูเนี่ยแหละ ตัวผู้พยากรณ์กับไพ่เนี่ย เขาใช้แบบได้คล่องสื่อสารกันแบบได้ถูกต้องไหม เพราะว่านุชเนี่ยอยากจะเปรียบเทียบว่า ไพ่ทาโร่ก็เหมือนแบบ บุคคลคนหนึ่ง ซึ่งสมมติเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ แล้วหมอดูเป็นล่ามอย่างเงี้ย คือถ้าสมมติเราก็เหมือนจะต้องพยายามแปลภาษาของบุคคลคนเนี้ยที่เขาพูดภาษาไพ่มาเป็นภาษาไทยเพื่อที่ตอบกับลูกดวงไปประมาณนี้ค่ะ อย่าง ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีความสามารถแบบเราไม่ได้รู้คำศัพท์เยอะมากนัก ไม่ได้รู้ว่าแบบใบนี้สามารถตีความแบบนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้คำทำนายมันอาจจะไม่ครอบคลุม หรือว่าแบบอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ 3 อย่างนั่นเองค่ะ ก็คือผู้พยากรณ์เอง ประสบการณ์ของหมอดูแล้วก็ไพ่นั่นเองค่ะ ซึ่งไพ่เนี่ยอย่างที่บอกว่าคือก็ อิงจากตัวผู้พยากรณ์นั่นเองนะคะ หลักๆก็คือน่าจะเป็น2อย่างนะคะ ก็คือตัวผู้พยากรณ์แล้วก็ลูกดวงที่มาพยากรณ์สมาธิของลูกดวงณตอนนั้นค่ะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะ มีหลายคนเนี่ยตั้งแต่ที่นุชเริ่มทำคลิปมานะคะ มีแบบว่าหลายคน inbox มาถามส่วนตัวมากเลย แล้วก็ทั้งเพื่อนสนิทก็ถามด้วยแบบ เฮ้ย ทำไมไพ่ที่เราใช้เนี่ยมันแบบแตกต่างกันไป ทำไมแบบ เราไม่ได้แบบใช้ไพ่ที่แบบ original ที่แบบเหมือนหมอดูที่เขาดูกันแบบทั่วไปนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยจะเห็นนุชแบบรีวิวไพ่ที่แบบอย่างเช่นเป็นไพ่สัตว์แบบนี้บ้างนะคะ หรือว่าแบบเนี่ยก็เป็นไพ่ Oracle ที่แบบ รูปร่างคือไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็คือเป็นลักษณะเป็นไพ่ที่ด้านหลังอย่างนี้เหมือนกัน แล้วก็เปิดออกมาใช่ไหมคะ ก็คืออยากจะบอกว่าไพ่เนี่ย มันมีรูปแบบหลากหลายนะคะ ตามศิลปินผู้วาด แต่สิ่งที่จะแม่นไม่แม่นเนี่ย ก็ <laughs> คืออย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะ ก็คือเป็นความประสบการณ์ความรู้ของผู้พยากรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ที่ภาพเป็นลายการ์ตูนหรือว่าแม้แต่แบบ ใช้ใบไม้ใช้ลูกเต๋าทำนายเนี่ย ถ้าคนจะแม่นนะสุดท้ายมันก็แม่นอยู่ดีนะคะ แต่ว่าเราต้องมีหลักการ มีความรู้ มีประสบการณ์ในการพยากรณ์นั่นเองค่ะ ซึ่งไพ่เนี่ยปัจจุบันไพ่ทาโร่เนี่ยมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ จะมีทั้งรูปแบบ original นะคะ ก็คืออย่างที่เราเห็นกันนะคะ เป็นแบบ Rider Waite Smith นะคะ ก็คือเนี่ยเป็นรูปแบบที่เราเห็นพยากรณ์กันทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบที่ผู้วาดนะคะ วาดขึ้นมาใหม่เพื่อแบบลวดลายหรือว่าแบบ ไอเดียของเขาเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความแตกต่างหรือความสวยงาม หรือว่าเป็นเหมือนอารมณ์ในการแบบเปิดไพ่นะคะ ก็จะมีอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นไพ่ที่แบบเขาฮิตกันมากเลยนะคะ แล้วราคาก็ค่อนข้างแพงเนาะ เพราะว่าเป็นแบบไอเดียของศิลปินท่านนั้นๆที่ผลิตไพ่มานะคะ ก็ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบ เรียกว่าเป็นความ ฟินของแม่หมอพ่อหมอนะคะ ว่าแบบว่าเรามีไพ่ที่หลากหลายในการเลือกนะคะ ก็เหมือนกับรถยนต์ที่แบบไม่ว่าคันไหนอ่ะมันก็ขับได้เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าแบบ คนเราก็จะมีความแบบความชอบแตกต่างกันนะคะ บางคนก็แบบชอบที่จะมีไพ่ลวดลายเป็นแบบสายคิคุ บางคนชอบแบบแนวคลาสสิก หรือบางคนชอบไพ่ที่แบบ art แบบ abstract ไปเลยก็ได้ ก็สรุปแล้วนะคะ หน้าไพ่แบบไหนเนี่ย ไม่ได้มีผลต่อการทำนายเลยค่ะ จะเป็นในเรื่องของประสบการณ์และความรู้ของหมอดูมากกว่าค่ะ แล้วก็การสื่อสารของไพ่ว่าหมอดูเนี่ยใช้ไพ่สำรับไหนเป็นประจำค่ะ ไพ่สำรับใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยสำหรับมือใหม่นะคะ นุชขอแนะนำนะคะ อย่าเพิ่งนำไปทำนายโดยการเก็บค่าครูหรือเก็บเงินนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าส่วนตัวเนี่ยยังแบบคือเราอะยังไม่ได้เข้าใจความหมายหรือเข้าใจ nature ของไพ่แต่ละสำรับนั้นๆมาก ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าบางสำรับเนี่ยศิลปินแต่ละท่านที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะแบบสอดแทรกแบบเรื่องราวบนหน้าไพ่ซึ่งแตกต่างจากชุด original นะคะ ก็เลยอยากแนะนำว่าให้เราใช้ไพ่สำรับนั้นจนเหมือนเริ่มคุ้นชินมือไปก่อน อาจจะแบบ ดูให้เพื่อนคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ย ความหมายเก็บสถิติข้อมูลไพ่นะคะ ว่าแบบหน้าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันแบบหมายความว่ายังไง แบบมีความหมายอะไรที่มันแบบแตกต่างไปกว่าแบบ ไพ่เซต original ไหมนะคะ คิดว่าตรงเนี้ยอาจจะช่วยได้นะคะ เพราะว่าถ้านำไปทำนายเลยอ่ะมันอาจจะเหมือนยังมันก็ทำนายได้แหละ แต่มันอาจจะแบบไม่ครอบคลุมนะคะ ไม่ความหมายไม่ครอบคลุมเท่ากับแบบเราใช้จนชำนาญอะเนาะ มาต่อกันที่สิ่งที่นักพยากรณ์มือใหม่เนี่ยจะต้องเจอเมื่อเริ่มอ่านไพ่นะคะ 1นะคะ คือเราจะต้องรับรู้ปัญหาของแบบคนรอบข้างเยอะมาก พอเราเริ่มดูดวงหรือเริ่มพยากรณ์ไปในสักระดับหนึ่งสักระยะหนึ่งเนี่ยจะเริ่มมีแบบ คนที่เข้ามาแบบให้เราช่วยแก้ปัญหาเปิดไพ่ ในหลายๆรอบเนี่ยเขาก็จะกลับเข้ามาถ้าเราเริ่มแม่นอะเนาะเขาก็จะแบบนำปัญหาหรือแบบว่า เรื่องราวในชีวิตเนี่ยเข้ามาให้เรารับรู้ให้เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งเหมือนแบบเป็นเพื่อนที่แบบคอยแก้ปัญหาให้เขานะคะก็ อยากจะให้แบบตรงเนี้ยเราก็ควรที่จะมี การแบบว่าบริหารเวลาจัดการดีๆนะคะเพราะว่า นักพยากรณ์หลายคนหรือว่าเพื่อนนุชเองที่แบบว่าเพิ่งเริ่มต้นพยากรณ์เนี่ยบางคนบอกว่าปวดหัวเลยบางคนคือเครียดเลยนะคะที่แบบอาจจะต้องไปรับรู้เรื่องราวในชีวิต ของใครคนหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าเราอะ เหมือนเขามาฝากแบบความหวังอยู่ที่ปลายกระดาษของเราอยู่ที่ปลายคำพูดของเราอะค่ะ นะคะก็ส่วนนี้ก็อาจจะต้องเหมือนแบบพยายามจัดสรรจัดแบ่งสรรแบ่งส่วนวางตัวให้ดีว่าแบบ เรา มีหน้าที่แค่ตรงนี้นะเราอาจจะไม่ได้แบบว่าช่วยเขาได้เต็มที่เราเป็นที่ปรึกษาหรือแบบบอกแนวโน้มได้ นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยคือเครียดเลยบางคนคือเจอแบบ เคสแบบหนักๆแรงๆก็อาจจะแบบดาวไปกับแบบ ลูกดวงด้วยเลยอะค่ะ แล้วก็จะเจอกับแบบการทักที่ไม่เป็นเวลาอันนี้คือต้องเจออยู่แล้วเนาะเพราะว่าคนเรามันทุกข์ใจไม่เป็นเวลามันไม่ได้แบบ8โมงเลิก5โมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบจัดสรรเวลาดีๆนุชจะเจอบ่อยมากเลยช่วงแบบดึกๆ <laughs> จะแบบว่าช่วงใกล้นอนแล้วเนี่ยปัญหาคือแบบสารพัดจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราก็ต้องเหมือนจัดสรรเวลาดีๆอะเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบ เหตุการณ์ที่เจอส่วนตัวนะคะถ้าสมมตินุชอะอาบน้ำเตรียมจะนอนละหัวถึงหมอนละเล่นโทรศัพท์แล้วแบบมีลูกดวงมีแบบลูกค้าคนเก่าที่เหมือนทักมาอะไรเงี้ยคือเหมือนเราอะ ใจเราจิตเรามันแบบเตรียมพร้อมที่จะนอนแล้วอะถ้านุชไปเปิดไพ่ตอนนั้นอะนุชจะดูไม่แม่นยำ จริงๆนะคะมันเป็นคือเคยลองหลายรอบแล้วรู้สึกว่าดูตอนที่ใกล้จะนอนอะจะไม่แม่นยำเท่ากับแบบตอนที่เราอยู่อย่างเงี้ยวันธรรมดาเฟรชๆแบบ จิตปกติอะมันก็มีความเกี่ยวข้องนะคะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวบุคคลด้วยนะคะบางคนอาจจะไม่เป็นแบบนุชเลยก็ได้ ก็เรื่องจิตตกเหนื่อยเพลียปวดหัวอันนี้ก็มีเกี่ยวนะคะเพราะว่าการอ่านไพ่อะมันเหมือนต้องใช้สมาธิใช้จิตใช้สมองมากๆเลยเพราะว่าอย่างไพ่เนี่ยมันก็เป็นแค่กระดาษ เอาพูดตรงๆก็คือเป็นใบแต่ละใบที่ขึ้นมาแล้วเราอะจะต้องมาตีความความหมายในหลายๆใบในสเปซต่างๆขึ้นมานะคะใครว่าอ่านไพ่แบบโอ้ทำงานแบบหมอดูง่ายมากก็แค่สับสับสับเปิดเปิดเปิดพูดพูดพูดก็ได้เงินมันไม่ใช่นะคะถ้าทำแบบนั้นคือ <laughs> ทุกคนก็เป็นหมอดูกันทั้งโลกแล้วคือ มันต้องใช้สมาธิใช้จิตใช้ความคิดของเราในการแบบอ่ะเรารับรู้ปัญหานี้มาเราเนี่ยเปิดไพ่ดูว่าแบบสิ่งที่ควรจะเป็นการพูดของเรามันคือยังไงแล้วเราไม่ได้พูดให้แบบดูกันเองอ่ะเขาเป็นลูกค้าเขานำเงินมาให้เขามีความคาดหวังในตัวเราในระดับหนึ่งเขามีความเชื่อใจเราในระดับหนึ่งอะเนาะเราไม่ใช่ว่าแบบเราจะไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้พูดเลยโดยไม่คิดไม่ได้นะคะเราต้องมีหลักการเนาะเราไม่ใช่แบบหมอเดาหมอดูหมอเดาอย่างนั้นเนาะก็คือเราก็เหมือนต้องมีแบบจรรยาบรรณ ในอาชีพอยู่ด้วยนะคะในการพยากรณ์ก็เลยคิดว่าเราอาจจะเจอแบบการเหนื่อยจิตตกบางคนแบบเหนื่อยแบบ ดูอย่างเงี้ยดูรัวๆเนี่ยเหนื่อยไปหลายวันเลยนะคะก็มีแบบต้องพักนะคะต้องมีการพักจัดสรรเวลาสรุปแล้วสิ่งที่ต้องเจอก็อาจ ต้องรับรู้ปัญหาที่แบบสารพัดอย่างของทุกคนแล้วก็การทำงานที่ไม่เป็นเวลาอยู่แล้วนะคะแล้วก็เรื่องการพักผ่อนก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่ายิ่งถ้าคุณพักผ่อนน้อยเนี่ยความแม่นยำก็จะลดลงนะคะเพราะว่าเราเหนื่อยล้าเนาะมาที่ข้อสุดท้ายนะคะอันนี้คือแบบว่า <laughs> เป็นคำถามที่แบบว่าทุกคนถามนุชตั้งแต่แบบว่าเริ่มทำนายเริ่มพยากรณ์เริ่มอ่านไพ่เลยก็คือ อ่านไพ่เนี่ยจะโดนอาถรรพ์รับกรรมรับเคราะห์แทนลูกดวงไหม โดนไหมอะ คำตอบคือไม่โดนนะคะคือนุชไม่เชื่อในด้านนี้คือบอกก่อนว่านุชเป็นนับถือศาสนาพุทธค่ะก็นับถือศาสนาพุทธเข้าวัดทำบุญปกตินะคะ จากที่นุชแบบได้เคยศึกษาเนี่ยตอนแรกก็กลัวเหมือนกันเพราะมีคนทักว่าเฮ้ยถ้าสมมติคุณดูดวงเนี่ยคุณต้องไปรับกรรมแทนเขานะคุณไปทักอะไรอะของเข้าตัวนะ คือนุชรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะค่ะ มันต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่า เราอะไม่สามารถรับกรรมแทนใครได้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอยู่ที่บทหนึ่งนะคะนุชจำไม่ได้ว่าคืออยู่ในบทไหนแต่เหมือนอ่านเจอบทความที่ว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่สามารถรับกรรมแทนใครได้นะคะก็คือกรรมใครกรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็เป็นของตัวบุคคลนั้นเราไม่สามารถส่งต่อกรรมเหมือนกับแบบเป็นการส่งป้ายยาต่ออย่างนั้นไม่ได้นะคะซึ่งหมอดูเนี่ย เรามีหน้าที่ที่จะให้คำแนะนำบอกถึงหนทางทางรอดที่มันจะแบบเป็นไปได้นะคะบอกถึงคำแนะนำให้คำปรึกษาเขาได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็วลีที่ว่า แล้วแต่เวรแต่กรรมอะมันก็คือจริงๆนะคะบางคนก็สามารถแก้ไขหลุดพ้นจากกรรมนั้นที่เกิดขึ้นได้แต่บางคนสุดท้ายก็ตัดไม่ได้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เพราะมันก็เป็นสิ่งที่เขากำหนดไว้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะก็อาจจะแบบว่าหาทางที่มันแบบ ช่วยเยียวยาช่วยทำให้แบบ ผ่อนคลายให้มันจากที่ทุกข์มากทุกข์น้อยลงได้แค่ประมาณนั้นนะคะสุดท้ายคือเราก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะคะก็หมอดูเนี่ยจะไม่รับกรรมแทนลูกดวงนะคะซึ่ง มีแค่ในศาสนาพุทธเนี่ยที่ในเชื่อในเรื่องของแบบกฎแห่งกรรมเวรกรรมเนาะเพราะว่าถ้าเป็นหมอดูไพ่ ทาโร่ที่เป็นแบบสายต่างประเทศนะคะสาย spiritual หรือแบบต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เชื่อในด้านนี้นะคะมาพูดถึงว่ารับกรรมเนี่ย มีอย่างหนึ่งที่คิดออกแค่ข้อเดียวเท่านั้น ที่คิดออกแล้วก็ คิดว่าเป็นข้อเตือนใจของนักพยากรณ์มือใหม่ทุกคนนะคะจะรับกรรมเราจะได้กรรมจากการที่เราอะทายไม่ถูกแล้วไปพยากรณ์บางอย่างทำให้แบบลูกดวงทุกข์ใจเป็นทุกข์หนักกว่าเดิมอันเนี้ยคิดว่าเราน่าจะรับกรรมจากตรงนี้มากกว่านะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเคยพูดมานะคะว่าก็อยากให้มีประสบการณ์อยากให้แบบมีความแม่นยำหรือแบบชำนาญในระดับหนึ่งก่อนถึงจะแบบว่าไปทำนายในเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่การตัดสินชีวิตของใครนะคะอันนี้ก็คืออยากจะฝากไว้เนาะเพราะว่า ถ้าเราไปแบบ ชี้ผิดชี้ถูกแล้วเขาเชื่อไปชี้แบบเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่ามันจะเกิดอย่างงู้นอย่างนี้ไปทักในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเขาทุกข์ใจเนี่ยสุดท้ายแล้วเวรกรรมอะ <laughs> มันก็ตกอยู่ที่เราอะ มันไม่ได้ไปรับกรรมแทนเขาแต่มันกลายเป็นกรรมที่เราก่อให้กับเขาอะนะคะ ก็ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ยมีคนถามเยอะมาก คือทุกข้อเนี่ยที่เอามาก็ถามเยอะทุกอย่างอะเนาะอันนี้คือ ดูดวงไม่แม่น แล้วควรจะทำยังไง คือหมอดูทุกคนต้องเคยผิดพลาดนักพยากรณ์ทุกคนต้องเคยผิดพลาดต้องเคยมีอะไรที่มันไม่แม่นอย่างนุชอะจำได้เลย เราเคยดูดวงให้คนนึงซึ่งเขาแบบว่างงานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไว้ใจมาดูดวงกับเราแต่ว่าเราก็ทายไปว่าเฮ้ยงานเนี้ยเขาได้แน่นอนซึ่งตอนนั้นเราก็ยังแบบมือใหม่อยู่แต่คือไพ่อะออกมาสวยมากเลยออกมาแบบเราก็แบบอ่านตามตำราเนาะคิดว่าได้แน่นอนแต่สุดท้ายแล้วอะเขาก็ทักกลับมาบอกว่า งานเนี้ยเขาไม่ได้นะ ซึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนั้นเราเฟลเหมือนกันนะว่าเราแบบ เขาจะคิดว่าเราหลอกลวงไหมเราแบบยังดีไม่พอใช่ไหมที่จะไปรับดูดวงใครอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมัน เมื่อมาลองนึกดูแล้วอะค่ะความคิดของเราอะ สุดท้ายแล้วอะสิ่งที่มันผิดพลาดอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นประสบการณ์สอนให้เราแบบเรียนรู้แล้วก็จดจำ อย่างเช่นคำที่ว่าแบบผิดเป็นครูอะค่ะใช่ผิดเป็นครูก็คือเนี่ยเรื่องเนี้ยมันจะจำมันทำให้เราแบบผิดพลาดแล้วเราจำเขาก็เหมือนเป็นครูเป็นแบบบทเรียนหนึ่งของเราทำให้เรารู้สึกว่า เราจะไม่ผิดพลาดแบบนี้อีกนะ ถ้าสมมติแบบเราทำนายใครผิดพลาดไปเราก็อาจจะต้องแบบขอโทษแล้วก็แบบ อาจจะ เสนอข้อว่าแบบดูดวงให้ฟรีใหม่ไหมคะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ การดูดวงอ่ะมันก็ต้องมีข้อผิดพลาดเป็นการเก็บสถิติอย่างนึงอ่ะแหละเนาะก็เก็บไว้เป็นความรู้เป็นประสบการณ์นะคะไม่มีใครที่ไม่เคยล้มไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะหวังว่า คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ใครที่กำลังแบบมือใหม่ที่อยากจะศึกษาไพ่หรือว่ากำลังเรียนรู้อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย